8 ตัว8 ตัวไม่เก่งเท่าเราหรอกนะปวดหัว เขาเก่งกว่าเขาเก่งกว่า อีบึงไปดับเนี้ยเป็นไงอีบึงอ่ะ โอ้ยมันดึงวายแมวอีล่วงหลังว่ะกิดย่วงเทิงเลยกิด เดี๋ยวคานต้องไปสัวไออยู่ข้างล่างไออยู่ข้างล่างเอามันกิดสวย อีห่านี่ งวกมาใส่ไอ้เทือเดียวได้ไหม ไอ้ข้าอีนั่นซื้อๆนั่นมันหล่อหลอกให้ซื้อนั่นไม่งั้นตายแล้ว สวยสายจอบสายจอบ บอกเก่งบอกเก่งมันบอกเก่งมาไหน
พบศัตรูแล้ว
หลังโฮมบกหลังโฮมบกมาเลย เอ้ยปากคาบเลยอ่ะ
Double kill.
เปิดวนมาวงฝ่าเนาะ บักปลอบ หอยตีนหอยตีนกิดหลังบ้านหลังบ้าน สวย บอกเก่งบอกเก่ง สวย มาแทนที่เธอได้เลย อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำนาคิดนาคิดใต้สะพานนาคิด เห็นว่ามันอยู่หมองน้ำเลยคิด
ตรงนี้โต้ตอบได้
ใต้สะพานคิดใต้สะพาน
พบศัตรูแล้ว
มันแล่นไปใต้สะพานนาโตนะ
ไปตรงนั้น
Triple kill.
ดับแนวดับแนวบักปอบ ในสกากันแห้งขนาดนะสกานะซึ่งนี่ 60 60พี่โซ M60 ค่ะบ่ว้าว
ตรงนี้โต้ตอบได้
Quadra kill. Unstoppable.
นั่น
Rampage.
อีหลีเด้ตัวเบิ้งตัวนั่นรถตัวสังเกตเบิ้งนั้นสกายรวด อันบ่ลืมกันดอก
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
นั่นแหละพี่น้องไอ้ขี้ข้านแหม
ตรงนี้โต้ตอบได้
Killing spree.
โอ้ยมัน บักไหนมันก็จ่อตัวเขาได้ละ หลังคา150ราคา150ดาว
พบศัตรูแล้ว
บักปอบ อย่าบังอ้ายละ
Killing spree.
สวย สวัสดีครับคนไหนพูดแปดเทื่อได้ไม่ต้องเด้อสัวพูดได้กับมันบักหลังคาดาวนะมันชุบกันบ่สัวนั่น ควายเลยน้ำแนวเบอร์ แค่นั้นแหละสัว